อยู่เว้ยสวัสดีครับผม GR13 แล้วก็วันนี้เรามี mod มาให้เล่นเนี่ยเป็นDynamaxe Axe วัฟเฟิลรู้จัก Dynamaxe Axe ไหม ไม่ครับ เดี๋ยวจะทำให้รู้จักก่อนอื่น น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผม พูดไปก็เท่านั้นนะคนดูเป็นพันคนกดไลค์200ก็ไม่พูดแล้วช่างน้อยใจน้อยใจ มี พลังเดี๋ยวเราจะ craft แบบขวานที่ดีที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบาย เมื่อเรามี mod นี้เรา craft ขวานนี้ และชีวิตเราก็จะสะดวกสบายเนาะวอฟเฟิล เราต้องรวบรวมก่อน เอาพลังดิน ออกมา พลังดินได้มาแล้ว พลังน้ำเอามา ได้มาแล้ว พลังไฟ ได้มาแล้ว โอ้นี่ไง ได้ของจริงเลย โอ้ พลังไฟอยู่ในตัวข้าฉัน โอเค รู้สึกสบายใจ ทีนี้เราก็ไป craft กันเลยครับ นี่ด้วยโต๊ะ craft อันเบลเลอร์อันนี้ ปึ๊บ ก่อนอื่นผมก็จะ craft นะฮะ Dynamaxe Axe ซึ่ง น่าจะ craft ผิด โอเค ถูกต้องแล้วนะฮะ เราจะใช้ TNT 3 Stick 2 แล้วก็ Diamond 3 นะฮะ ปึ๊บ เราก็จะได้ขวาน Dynamaxe Axe มานั่นเอง เป็นขวานที่ ต่อกับ TNT ซึ่งมันจะทำให้เราสะดวกสบาย สะดวกยังไงเหรอ เดี๋ยวพาไปให้ดู มันมืดจังวอฟเฟิล ตัดแถวนี้แล้วกัน มันเป็นขวานที่แบบเนี่ย สมมุติเราตัดไม้ใช่ไหม ตัดไม้ไปสิ ไอ้ไหมมันก็จะระเบิด แล้วก็เราก็จะได้ไม้ทั้งหมดที่เราได้มาเก็บมาเลย เป็นไง easy อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยวอฟเฟิลพี่เจียมาช่วยแล้ว เอาไปกิน สวยงาม good job เอาเนื้อไปกินด้วยอุ้ยมาอีกแล้วนี่ไงเอ้ย damage มันตีแรงอยู่นะ ขวานนี้ เสียดายตียังไม่ระเบิด โอเค เฮ้ย ข้างหลัง <laughs> น้องกระดูกโดนน้องหมาแทะ มาแล้วน้องหมาพี่มาช่วยแล้ว สวยงาม เอาไปเลยคนละซี่หนึ่ง ไปเลยไปเลย ผมให้นะผม เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่วอฟเฟิล โอเค ทีนี้ มันดีใช่ไหมเนี่ยเราตัดไม้แบบ คือตัดโคนมันปุ๊บเราก็จะได้ทั้งต้นเลย ถ้าเรามี mod นี้แล้วก็มีขวานนี้ก็จะดีมากเห็นไหม ดีดี ดีมากดีสุดๆไปเลยเห็นไหม ได้นะฮะ easy เราน่าจะทำอย่างอื่นกับมันได้นะฮะ อย่างเช่นอัปเกรด เราจะลองอัปเกรดเจ้าขวานดูนะฮะ Unbreaking มา Mending มา 2 อย่างทดสอบเฉยๆนะ อัปเกรดได้นะฮะ meaning อัปเกรดUnbreaking ก็ meaning นะฮะ เป็นขวานที่ใช้ได้ยันชาติหน้าเลยนะฮะ ใช้2เอฟเฟกต์นี้ นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ โอ้โห อัปเกรดมาตีทีเดียว โคตรแรง เดี๋ยวเราลองหาต้นที่มันใหญ่ๆกว้างๆเยอะๆ เนี่ย โอ้โห พออัปเกรดมาแล้วแบบโหดมาก เอ้ย เดี๋ยวซอมบี้มันได้ไงเนี่ย นี่แน่ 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 โอเค ถ้าเราใส่ให้มันตีไวกว่าเดิมแล้วก็ แค่นี้ก็พอเนี่ย ปาบเข้าไปเป็นขวานที่ตีไวกว่าเดิมด้วยนะฮะ จริงๆมันปกติเมื่อกี้ผมแค่ไปสะกิดต้นไม้มันก็ได้เลยใช่ปะ ทีนี้แบบว่า ต้นที่ใหญ่ที่สุดอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตอนนี้ละกันนะฮะ น้องๆเห็นไหม ผมกลัวน้องๆไม่เห็นมันมืดเลยดิ เนี่ยข้อเสียของกลางคืนเกม Minecraft มันมืดมากอันนี้เห็นไหมต้นนี้ใหญ่อยู่นะ ทีเดียวรู้เรื่องได้ไม้มาเป็นกองเลย โคตรโกงอ่ะ ใครมีขวานนี่แบบ ยิ้มอะครับ นี่ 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 ตัดต้นไม้100ต้นภายใน2นาที เราตัดฝั่งไหนมันก็จะนั้นนะฮะ มันก็จะทำลายโคนตั้งแต่ฝั่งนั้นนะครับ สมมติผมตัดไปส่วนกลางเนี่ย เห็นไหม มันก็จะ ไปที่กลางๆนะฮะ นี่เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าอยากแกล้งเพื่อนเอาขวานนี้ไป ทุบนี่เห็นไหม เพื่อนก็จะไม่มีหลังคานะฮะ ทุบอย่างอื่นก็ อ๋อผมลืมไปแม่งมันไม่ใช่ทีเดียว ผมลืมไปผมปรับ game mode อยู่นี่วะ เฮ้ยไม่มีใครเตือนเลยเฟิร์สไม่เตือนพี่จีอาเลยพี่จีอาเล่นเกมโหมดอยู่เกมพระเจ้าอยู่เนี่ย นี่แน่ทุบทุบ ทุบ โอเครู้เรื่อง ออกไป แหมผมก็เข้าใจว่าแบบพอไปอัปเกรดมาแล้วมันในนี่อ่ะเอ้ยไม่มีใครเตือนเลย อายอายเขินนี่ฮะ ก็ฟันเร็วขึ้นนะก็ดีเดี๋ยว บ้านกราฟิกอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูแบบ บ้านครึ่งหลังฮะอยู่ระหว่างซอกของ เขาเรียกแหละซอกของ หุบเหวแล้วนะ บ้านหลังนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ผมลองตัด นี่ <laughs> หลังคาโอ้ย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 โดนเบอร์รี่หลังคาหายไปครึ่งหนึ่งครับน้องๆ อี ไปอีกครึ่งหนึ่งบ้านหลังนี้ ไอ โอเคบ้านหลังนี้ไม่มีบ้านนะครับชาวบ้าน <laughs> เพื่อนโทษทีนะฉันตัด หลังคานาไปหมดแล้วอ่ะนายไปหาบ้านใหม่เถอะนะโชคดีแล้วกันพ่อหนุ่ม อ้อโอ้ยไม่ตายฮะ ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเรา ใช้ขวานทำลายหินเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับไม้หรือเปล่า มันทดสอบกันดูนะฮะทุบหินอยู่ตอนนี้ทุบปลายเฟิร์นโอ้ไม่เป็นฮะ ต้นใบไม้ล่ะก็ไม่เป็นฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะนี่เห็นไหม โคตรดีใครมีขวานนี้ก็เอาไปใช้ซะ เดี๋ยวเราจะกระโดดข้าม เขาเรียกอะไร ข้ามหุบเหวมรณะกัน มาดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่าเฟิร์นคิดว่าพี่เจียรอดไหม
ไม่ครับเปิ้ลไปดีกว่า
เอาไม่รอดเหรอรอดดิเดี๋ยว ผมต้องหาจุดชาร์จก่อน จุดชาร์จได้ละ โอเค 3 2 1โย โอ้ รอดวู้ฮู้ easy อีกรอบหนึ่ง เพื่อนตามมาโอ้ยเดี๋ยว creeper โอ้ โอ้จ้า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ